ไม่ต้องพูด
แก๊งนี้ทักทายแนะนำตัวกันหน่อยค่ะรับบทเป็นอะไรด้วย
เริ่มที่ใครดี
เริ่มที่ใครดีอ่ะดิมสุดเลย
เลยครับ
สวัสดีครับติวเตอร์นะครับ รับบทเป็นกวินครับผม
สวัสดีครับ ผมยิมนะครับ รับบทเป็นทีนะครับ
สวัสดีครับเนทนะครับ รับบทเป็นยิมครับ รับบทเป็นเอิร์ธครับ
สวัสดีครับมาร์คครับผมรับบทเป็นเอกฮะ
สวัสดีครับปาร์คนะครับ รับบทเป็นกัตครับ
สวัสดีครับจินสุดนะครับผมรับบทเป็นโนเกียครับ
ครับ สวัสดีครับ แม็กนะครับรับบทเป็นพรครับ
สวัสดีครับนัทนะครับ รับบทเป็นไนท์ครับ
ครับผมป๊อปปี้เหมือนเดิมครับ รับบทเป็นพระเอกครับยอมยอมผมรับบทเป็นเกมครับ เป็นเกมครับไม่รู้เกมในเรื่องเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเกมครับ
อาจจะเกมตรงนี้เลย
สวัสดีครับ ผมจิมมี่นะครับ รับบทเป็นเปานะครับ
ครับ
เกมอ๋อ
อ่ะเจมส์ต้องเพิ่งได้เรื่องนี้
ครับผม
เล่าที่ซอมบี้เวอร์ชันไทยเป็นไงฮะ
ครับผมก็อยากจะบอกว่าซอมบี้เวอร์ชันของ Zomvivor นะครับผมจริง ๆ แล้วคืออ่ามันจะมี detail ที่หลาย ๆ คนน่าจะคาดไม่ถึง ใช่ครับผมแบบหลาย ๆ คนก็อาจจะมองว่าแบบเอ้ยเชื้อมันมาจากนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยซึ่ง Zomvivor ก็จะเป็นเชื้อที่มาในลักษณะของจุดๆอ่าที่แบบหลาย ๆ คนน่าจะคาดไม่ถึงกัน แล้วก็อยากจะบอกว่าด้วยความที่ตัว character ของแต่ละคนนะครับผมที่อยู่ในเรื่องของ Zomvivor อะไรเงี้ยทุกคนก็จะมีความรู้มีจุดแข็งมีจุดอ่อนที่แตกต่างกัน แต่ว่าทุก ๆ ตัวละครอยู่ในเรื่องคือสำคัญหมดเลยครับผมใช่ ใช่ครับตายหมดอะไรอ่ะ
ใช่
ห
ยอกหยอกครับหยอกหยอกหยอก
ครับผมแล้วอ่าแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมช่วยแบบว่าดูซอมบี้แต่ละตัวด้วย เพราะว่าอยากจะบอกว่าทีม art ของไทยเก่งมากๆ ใช่ครับผมอยากให้ดูครับผม
บางคนนี่เป็นซอมบี้จริงๆมาเล่นเลย
ใช่ครับ
เป็นแบบซอมบี้จริงๆมาเล่น
ใช่ครับ
เออรับพาร์ทไทม์เป็นซอมบี้เลย
ไม่ ใช่ครับผมก็ไม่ได้มีการคัดกรองใครดูป่วยๆก็เอามาเล่นเลย
เออ
หยอกครับหยอกอันนี้หยอก
เขาบอกเป็นแก๊งซอมบี้ที่หล่อมาก
มาเออ
พี่อัน
พี่หล่อ
เป็นซอมบี้หมดเลยเหรอ
อ้าวอย่างนี้พี่พี่พี่ป๊อปปี้ก็ไม่ได้เป็นอ่ะ
ผมผมไม่
เฮ้ยเฮ้ยคุณนี่
แรงมาก
เฮ้ยคุณนี่อุ้ยเซลฟี่
อันนี้ผมด่าออกไม่ได้ไหมไม่ได้
ไลฟ์ไลฟ์อยู่พี่ไลฟ์
อ๋อไลฟ์อยู่ขอโทษขอโทษครับผมไม่ได้เป็น
มาสิยังไง
พี่เน็ตยังไง
ครับ
คะเป็นซอมบี้ที่หล่อมาก
อ่า
ใครเป็นซอมบี้บ้าง
ผมคงผมคงไม่ได้เป็นซอมบี้อะครับเพราะผมไม่ได้หล่อผมผมน่ารักครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราเล่นเราเล่นก็จริงๆต้องบอกว่าคือครึ่งของในนี้ก็อาจจะมีซอมบี้ด้วยครับผม
เริ่มแล้วเริ่ม spoil แล้วเริ่ม spoil หรือเปล่า
เอออย่าอย่าถามเนื้อถามคนอื่นดีกว่าครับ
ใครเป็นซอมบี้ยกมือ
ใครเป็นซอมบี้
เอายิ้มยกมือดิ
ไม่ไม่ไม่
ยกแล้วยกแล้ว
มันยิ้มจะมีจะบอกว่ามีอะไร
ไม่ใช่คือในเนี้ยบางกลุ่มเราแทบไม่ได้เจอกันเลย
ก็เจออยู่นะบ่อย
ก็อาจจะเจอแต่แบบเจอในร่างอื่นหรือเปล่า
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
หลุด
ใครหลุด
ยิ้มยิ้มเล่นด้วยมั้ย
ยิ้มยิ้มเล่นในเรื่องนี้
เดี๋ยวรู้เลยคืนนี้ว่าเราสองคนมีอะไร
แล้ว
มีอะไรมีอะไรแล้วมีอะไร
ต้องไปติดตามดูครับ เพราะว่าเราสองคนมีอะไรแน่นอน
มันมันติวเตอร์จะสงสัยอยู่
ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไร
เพราะว่าเขาอยู่อีกอีกอีกกลุ่มหนึ่ง
อ๋อ
เขาอยู่กลุ่มหนึ่ง
ผมเป็น
นาทีเท่าไหร่นาทีเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมเป็นอะไรแล้วนัดเป็นอะไร
นัดแล้วเนี่ยเร็วเนี่ย
ไม่ เขาหาเรื่องเขาหาเรื่อง
นัดเป็นอะไรก็ต้องเปิดดู
ดูอะไร
ดู Zomvivor ครับผมสามสิบเอ็ดนี้ครับ แต่แบบต้องบอกเลยว่าซอมบี้ในซีรีส์ของเราอ่ะ จะเป็นซอมบี้ที่พิเศษ เพราะว่า
เพราะว่านัดเป็น
นัดไม่นัดไม่รู้ว่านัดเป็นหรือเปล่า แต่ว่าซอมบี้เรื่องนี้จะพิเศษ เพราะว่าเราไม่เหมือนซอมบี้ของซีรีส์จากประเทศอื่นๆ ใช่ครับ เราจะมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยอยู่มากครับ ซึ่งแบบทางทีม production ก็ได้แบบทำการ research design ออกมาครับ น่าสนใจมากๆ ทุกคนต้องรอติดตาม
เหนื่อยไหมน้องนัทเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมวิ่งเหนื่อยไหมวิ่งหนีเหนื่อยไหม
อ๋อ
เอาจริงๆผมว่าสนุกนะครับ มันเหมือนแบบเราได้ย้ายที่วิ่งเล่นเนี้ยมันเหมือน
เหมือนเล่นเกมคำต้องห้าม
ใช่
เออเหมือนเล่นอยู่ในหัวว่าพูดอะไรบ้าง
ไม่ต้องถามพี่แม็กพี่แม็กน่าขาดไหม
อะไรนะครับ
เรื่องนี้เสื้อขาดไหม
ขาดครับครับ
หมอนหมอนขาดไหมหมอนขาดไหมหมอนขาดได้ไหมนี่
หมอนมีแต่ขาดหมอนข้างครับ
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวนี่เรื่องเรื่องไหนเนี่ยอะไรนะครับ
แล้วต้องไล่กัดใครหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่อ๋อกัดแค่แบบกัดเวลากินข้าวเฉยๆครับไม่ไม่กัดคนผมไม่กัดคน
กัดช้อนกัดซ่อมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
กัดน้องนัทหรือเปล่า
อ๋อน้องนัทให้พี่กัดไหมไม่กัดครับไม่กัดครับ ผมเป็นมิตรกับทุกคน
เออมิตรภาพ ไม่เล่นแล้วเดี๋ยวนี้ดังโด่งดังไม่เล่นแล้วเพื่อนชงไปให้เงียบใส่แล้ว
ครับ
ครับ
เป็นพระเอก
ยิ้มสู้
อ๋อครับ
พระเอกพระเอก
เหรอผมเป็นพระเอกเหรออ๋อเอาไม่ไม่อันนี้ผมเพิ่มเติม
เล่นเรื่องเดียวกันปะเนี่ยโอเคโอเค
ผมเพิ่มเติมนิดนึงกันครับคือเอ่อด้วยความที่ซอมบี้เรื่องนี้มันจะมีความไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่าจากที่เราได้ฟังบนเวทีเมื่อสักครู่นี้จะได้เห็นถึงจิตสุดท้ายของซอมบี้
อืม
คือ
ใช่ครับ
ซอมบี้ในหลาย ๆ ที่อะครับเราที่เราเห็นก็คือพอโดนกัดก็เป็นซอมบี้เลยถูกไหมครับแต่ของเราอ่ะมันชัดตรงที่ว่าจิตสุดท้ายของแต่ละคนตอนที่โดนกัดมันเป็นแบบไหน มันจะถูกส่งทอดแล้วก็สะท้อนออกมาให้เห็นถึงว่า ตอนที่ซอมบี้ตัวนั้นได้เป็นแล้วจะไปกัดคนต่อไปเนี่ยเขาจะส่งต่ออะไรให้กับคนต่อไป
อ๋อ
ได้ไหมฮะ
แต่ก็แปลก
เหรอใครใครตะขาบเหรอ
มัน มันเป็น feel ประมาณนั้นครับ ซึ่งซึ่งพอมันเป็นที่บอกว่ามีความเป็นความเป็นไทยเข้ามาเนี่ยครับ มันจะเป็นเรื่องของจิตสุดท้ายซะมากกว่า ที่เขาจะสะท้อนให้เห็นแล้วก็จะมีหลายท้ายมากๆ ซอมบี้จะไม่ได้มีแค่ซอมบี้ที่เดิน แบบนี้ทำแบบนี้ แต่มันมีการจำแนกหลายกลุ่ม
ละเอียดไหวว่าปี้ไม่ได้เป็นซอมบี้นะ
นี่เป็น
อันนี้ผมฟังบีบจากบนเวทีมาอีกทีนึงอ๋อผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็น
แต่แต่เมื่อกี้เห็นจะมีพนักยังง่ายเงี้ย
ใช่ป่ะ
ครับผมเป็นตัวประกอบครับ
เฮ้ย
ตัวประกอบอะไรหลอกขนาดนี้
support ผมอีกทีนึง
เพราะว่าเพราะว่านี่พระเอก
ใช่มีพระเอก
support เป็นเรื่องนี้เป็นพระเอกใช่ผมเป็นตัวประกอบ
ใช่ใช่
เพราะว่าหล่อคนหล่อจะได้เป็นตัวประกอบ
อ่า
เอ้ยแปลกๆไหม
หล่อหล่อเหมือนกันหล่อเหมือนกัน
เรื่องนี้จิมมี่จิมมี่มีหน้าที่อะไร เรื่องนี้จิมมี่มีหน้าที่อะไร
ก็
ปั่นป่วน
ปั่นป่วนเหรออ่ะปั่นป่วนแล้วกันปั่นป่วน
ปั่นป่วนปั่นป่วน
ปั่นป่วนเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดดูจริงๆแล้วอะทุกๆตัวละครจะมีหน้าที่ของตัวเอง ผมเป็นหน้าที่ปั่นป่วนเหรอประมาณนั้นอ่ะ
อืม
อยากรู้ว่าปั่นป่วนยังไง
แล้วแล้วแบบนอกจากเรื่องของจิตสุดท้ายของแต่ละซอมบี้แล้วนะ ผมว่ายังมีเรื่องของแบบความสัมพันธ์ด้วยครับ อย่างเช่นแบบว่ามันจะมีหรือเปล่าที่แบบซอมบี้ที่เป็นแม่ลูกกัน หรือว่าซอมบี้ที่แบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องพูด
ไม่
สมมติสมมติสมมติ
สมมติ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 หรือแบบซอมบี้ที่แบบเขาเป็นคู่รักกันหรือเปล่า
สมมุติเสมือนจริงจ้ะ
ไม่ไม่แบบผมอยากให้ทุกคนแบบเข้าใจ
แหมมันเรื่องจริง
มัน มากกว่า
เลย
งั้นรอคืนนี้เที่ยงคืนแล้วเปิดดูตอนเจ็ดได้เลยฮะ
จริงเหรอ
ไม่ต้องดึงผมไม่ต้องดูแล้ว
ครับผมก็นัดไปแล้วนะครับ
อ่า
ของผมก็จะอยู่ในแก๊งกีฬาครับ ก็จะมีผมเนี่ยมาแล้วก็มีเน็ต ซึ่งใน character ผมเนี่ยกับเน็ตเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆ สนิทกันแบบตายแทนกันได้อะคือปล่อยให้เน็ตตายแล้วผมรอด
เอาเอาจริงๆต้องบอกว่าการที่ได้มาเป็นเพื่อนพี่ปาร์คยากมากครับ เพราะว่าต้องรักกันมากๆ
คือพี่
แต่ว่าผมทำไม่ได้ไม่ไม่ไม่ครับ
ครับพี่ปาพูดต่อดีกว่า ไม่จริงๆคือในแก๊งกีฬามันก็จะมีความแบบ character มันค่อนข้างชัดครับ เพราะว่าเราต้อง strong ต้องแข็งแรงใช่ไหมแล้วก็จะมีนี่ leader ที่จะแบบคอยดูแลน้องๆด้วยแล้วก็หลาย ๆ ทีมนะพูดถึงเพราะว่าเรา
จับปูใส่กระด้ง
เออเหมือนเหมือนต้องคอยดูแลคณะอื่นด้วยเพราะว่าเขามีความเป็นผู้นำสูงไงฮะแต่ว่าผมเชื่อว่าแก๊งกีฬาเนี่ยมาแน่
มาแน่
รอดหมด
เออ
มา
ที่แปลว่าที่ยืนอยู่ต้อง
รอดหมดไงก็ไม่ดี
รอดหมดรอดหมดรอดหมดเลย
ครึ่งครึ่งเลยครึ่งครึ่ง
มี
ครึ่ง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 ขอดูก่อน
มี สี่คนให้ให้ให้รอดหน่อย
ใครคิวใครคิวยากๆใครคิวยากๆคุยยากๆอ่ะตายก่อน
ใช่
อะไรนะเดี๋ยวนะมึงเดี๋ยวนะมึงพูดยิ้วไปก่อนเลยเนี่ย
คิวยากๆคิวยาก
เจมส์เจมส์ผ่านหน่อยลูก
ครับ
จะได้ดูกันแล้ว
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมทุกคนก็จะได้รับชม เจ็ด ตอนรวดในเวลาเที่ยงคืนนี้นะครับผมก็ดูแล้วใครที่ดูจบภายในวันเดียวก็สามารถเอามาเมาส์เอามาใส่แฮชแท็กได้ครับผมเดี๋ยวพวกเราทีมนักแสดงทุกคนจะไปส่องดูครับผม
ครับ
ใช่ครับผม
ฝากเพิ่มเติมด้วยครับ อยากให้ทุกคนนะกด rate ให้ด้วยเรตติ้งของเขา มันจะมีคน Dislove กับ dislike กดด้วยนะครับเพราะว่า
ให้กดอะไรฮะ
อะไรนะ
ไลค์กับ dislike ไม่
dislike กับ dislove
อ่าให้กด
กด สอง ครั้งมันจะได้ขึ้น dislove
อ่า
เพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรตติ้งให้กับทุกคนเนี่ยที่เข้าไป Netflix จะได้เห็นเรื่องนี้ขึ้นมาก่อน
ครับผม
อยากให้ทุกคนช่วยกัน support ครับ เพราะว่าได้รับชมถึง ร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกแล้วครับ
พี่ก็ถามข้างหลังต้องถามว่ากดครั้งเดียวหรือสองครั้งนะคะ
สองครั้งสองครั้ง
อ่า
กด สองทีนะครับ กด สองที
แล้วถ้ากดทีเดียวล่ะ
กดทีเดียวมันจะไปขึ้นแค่ dislike ฮะ
อ๋อ
ใช่ใช่อันนี้สาระเลยนะ อันนี้ไม่เอาตลกเลยนะ เอาจริงจังนะเนี่ย เอาพูดจริงจังเลยเอาพูดจริงจังไม่มีใครเชื่อเลย
ขอบคุณครับ
ขอกล้องนี้นะคะ